การร้อยด้ายจักรซิกแซกดอกไม้นะครับเป็นซิกแซกดอกไม้ ยี่ห้อของ ซิโลบา นะครับ Z008 ก็จะคล้ายๆกันกับจักรลานะครับก็ไม่ได้แตกต่างกันอะไรก็เอาขึ้นมาจากหลอดแล้วก็ใส่ แฮนด์นะครับ จับ ร้อยด้ายผ่านรูเข้ามาก็เหมือนกันนะครับกับจักรลาก็เอามาเข้าชิงนะครับอันนี้เป็นด้าย ตะขอล่าง นะครับก็เข้าชิง นะครับอันนี้เป็นด้าย2เส้น ก็เข้ารูนะครับก็เข้าทั้ง2รูเลย แยกคนละรูนะครับ เข้ารูตรงนี้ นะครับ เข้ารูตรงนี้แล้วก็ ผ่านเข้ามาจุดนี้นะครับก็เข้า เส้นละรูเช่นกันนะครับแล้วก็มาจุดนี้ ก็เข้า เส้นละรูเช่นกันนะครับ แล้วก็ เอามาผ่านชิง ร้อย ตัวผ่านด้าย นะครับสองตัวนี้ขยับให้ตรงกันนะครับก็มีน็อตขยับ ตรงนี้นะครับสองตัว คนละฝั่งก็ขยับให้ตรงกันนะครับแล้วก็ลอด ตัวนี้ลงมา แล้วก็เข้าตะขอเลย ลักษณะตะขอก็จะคล้ายๆกับจักรลานะครับแต่เขาจะแตกต่างกัน ตรงที่เขามี ปีกนะครับมีปีกตรงนี้ คือปีกตัวนี้เขาจะเอาไว้ ล้างด้ายเข็มเพื่อให้ กลับช้าๆนะครับสร้างมุมสามเหลี่ยมให้ได้เยอะๆด้ายเข็มก็เช่นกัน นะครับก็เอาขึ้นจากหลอดแล้วก็ร้อยผ่าน เข้ามา ชิงนะครับ ถ้าด้ายเป็นเกลียวก็ร้อยผ่านเป็นตัว S นะครับถ้าไม่เป็นเกลียวก็ร้อยผ่านตรงๆไปได้เลยก็ ร้อยผ่าน ตัวนี้มานะครับ ร้อยเข้าชิงแล้วก็เข้ามาที่ตัวผ่านด้าย ตรงนี้ดูจุดนี้นะครับก็เอาเข้ารูตรงสี่เหลี่ยมนี่ก็เข้า รูนี้เลยปกติแล้วมันจะมี2เข็มนะครับวันนี้ผมจะทำแค่เข็มเดียว นะครับก็มาที่ตัวผ่านด้ายตรงเสาเข็มนะครับก็เข้ารู แล้วก็ลงมาที่ ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เข้าผ่านเข้าสปริง ตัว เก็บได้นะครับเป็นสปริง เก็บได้ผ่านเข้าไปเอาผ่านเข้าไปแล้วก็เข้าเข็มเลยนะครับ ทุกๆฝีเข็ม นะครับการสร้างบ่วงของจักรแซกดอกไม้ นะครับ เขาจะทำมุมสามเหลี่ยม เยอะมากนะครับซึ่งจะใช้ ปีกที่อยู่ใต้ตะขอนี้นะครับลังด้ายเข็มไว้แล้วให้ ปลายเข็มเก็บ นะครับเก็บด้ายจากปลายตะขอ ทุกๆฝีเข็มนะครับ เห็นไหมครับเขาจะลังไว้ นะครับก็จะลงมุมสามเหลี่ยมแล้วก็เก็บด้ายจากปลายตะขอทุกๆฝีเข็มนะครับจะสร้างเป็นลูกโซ่ นะครับ สร้างเป็นลูกโซ่แล้วก็ใช้แป้น สร้าง เป็นดอกไม้อีกทีนะครับซึ่งจะใช้ หลายๆจังหวะนะครับก็จะมีอยู่ ประมาณ4จังหวะนะครับ2 3 4 1 2 3จะมี4จังหวะนะครับ ทุกๆครั้งเขาก็จะ สร้างฝีเข็ม นะครับการสร้างฝีเข็มจะต้อง ให้ ได้กับตะขอสร้างมุมสามเหลี่ยม นะครับให้เข็มเก็บ ได้จากหลังตะขอ ทุกๆฝีเข็มนะครับ